วิธีการเข้าดาวน์โหลดโหมดนะครับ เพื่อดู Binary Version และเครือข่ายที่ล็อกนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ปิดเครื่องให้สนิทนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้นะครับ และก็เสียบสายครับ จะมาหน้าแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้ากดเพิ่มเสียงทีนึงครับ จะเห็นว่าถ้าเครื่องที่ถูกล็อกแล้ว KG state นะครับ ตรงนี้ครับบรรทัดนี้ KG state นี่จะเป็นล็อกครับ บรรทัดต่อมาครับที่จะต้องควรดูก็คือ carrier ID ครับ ตัวนี้สีแดงเลยครับ THL นั่นคือเครือข่าย True และ DTAC ถ้า AIS จะขึ้นว่า AIS เลยครับ เมื่อปลดล็อกรายเดือนแล้ว เราจะต้องปลดล็อกซิมเพื่อให้ใช้ได้ทุกระบบอีกครั้งครับสำหรับ AIS อันขั้นตอนต่อมาครับ ดูตัว B6 เนี่ยครับ ตัว B6 ถ้าเป็น B1 ถึง B5 สำหรับ A10 ไม่ต้องยกเว้น แต่ถ้า U6 B6 B7 ต้องทำการยกเม็ดเพื่อปลดล็อกนะครับ